ผู้ชมผมจะมา นี่ครับ กดไปเลย ในวันนี้ผมจะมาพิสูจน์เรื่องบอสนะครับว่าเป็นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม ค้างเอาไว้ จริง เอาใหม่นะ ขอร้อง มาพิสูจน์เรื่องบอสนะ โอ้ไม่ใช่ผิดอัน เฮอมี่ นี่ไง เฮ้ยขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะโทษด้วยนะไม่อัดเละอันเนี้ยค่อยอัดได้ไหมขอร้องค่อยอัดดีกว่านี้จบแค่นี้แหละ เล่นเกมอะไรอีกท่านผู้ชม ใครบอกว่าเล่นเกม มันอยู่บ้างครับ ใครเคยเล่นเกมนี้นะผมเคยเล่นแล้วเจอกดเอ้ยวิ่งขวางทาง อืม เออ มาเล่นกัน เรื่องอะไรกันเนี่ย P เอ่อ P P กัน เล่นไง เอา แบบนี้เหรอ ฮัลโหล สวัสดี บายดีไหม อืม เบื่อการประคำโทษด้วยร้อยมันเต็มกัน อยากตัวใหญ่เท่ามดมากเลย เมื่อปลาหลุดคอก โอ้ย เมื่อปลาหลุดคอก ปลา <gasps> มันทุกถังขยะเมื่อคุณไม่อยากเลี้ยงปลา ว้าว แน่อยู่แล้วปลาค้าง แล้วมันเต็ม ขอให้ โอ้ เมื่อปลาของคุณตัวเต็มวัย เบื่อว่ะเกม มันให้เล่นอะไรพวก ให้ปลาตัวโตเท่ามดแล้วกันนะ ตัวใหญ่เท่าคน ไม่เอาดีกว่าชอบใช่ไหม โอ้ชี่นี่มันลำบากมากเพื่อน จับได้ ไปกันดีกว่า ว้าว เหนือมาก อะไรอ่ะ รถขยับได้ รถนี้ อ๋อ วูดูวูดู แย่ใช้ได้
My name's Huggy Wuggy,
รับสายหรือไม่รับ สายดีวะ
body fuzzy and cuddly. My, my name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come and hug me, hug me day and My name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come and hug me? My name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come and hug me, hug me day and night? I know where you're hiding,
ลาก่อนฮักกี้น่าเกลียด
the sliding.
ไม่น่าเกลียด สวัสดีเช้าที่สี่ จับ นี่แหละตึก ที่ผมชอบอุ้ย เข้าไม่ได้เลยว่ะ เออลืมไปดีกว่าไม่ได้เช่าตึกนี้ เพื่อ นอน อุ้ย มีอันนี้ด้วย ภาพเมโนสร้างกันอยากสปาย พูดเดี๋ยวอะไร โอ้ย ไม่สนุกแต่มีคนสร้างเยอะนะ งง นี่อะไร ไปเรื่องของตัวเองกันดีกว่า ลาก็ ไม่ไหวหัวใจขาด มันได้ออกไปได้ใช่ไหม ซื้อของ ชอบ อยากได้ดิน ชอบขอตัวไปทำก่อนนะเดี๋ยวมาให้ดูเป็นยังไงแบบนี้ เป็นยังไง หัวใจมันหลบ ให้ได้ก็พอแล้ว เอียงหรือไม่เอียงก็ไม่เป็นไร ให้ได้ก็พอแล้วไง นี่ครับ ตามมา อืม นี่ไง ว้าว จัดการเลย ทุกคนอยากให้ผมลงไหมอ๋อไม่ลง ผมลงแล้ว ถ้าอยากมาเล่นก็เล่นได้นะ อืม ไม่ไหวแล้วก็